โอเคก็สวัสดีครับมาพบกับช่องการ Channel วันนี้อยู่กับเกม Boxing League นะครับ ซึ่งอยู่เป็นเกมต่อยมวยที่มันมากๆนะครับ ผมชอบมากเลย นี่นะ <coughs> เป็นแบบต่อยมวยที่แบบดีจริงอะ่ะ คือผมก็ฟาร์มเลเวลไปคร่าวๆนะ นี่นะครับเลเวลสิบแปดแล้ว แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเงินให้เยอะๆเลยนะครับเป็นเป็นห้าหมื่นห้าพันห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยทำได้ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ผมกำลังเก็บตามอยู่นะ ซึ่งไม่กี่วันเองอะได้ประมาณนี้แหละ เออ แล้วแล้วที่เหลือ <laughs> ซึ่งผมจะเอาไปตั้งใจไปซื้อพวกถุงมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตังค์ยังไม่พอนะครับ ซึ่งแต่ว่า ผมจะมาสอนนะครับ วิธีก็คือฟาร์มเงินให้ได้เยอะๆ โอเคปะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันวิธีที่หนึ่งเลยละกันไปกันเลย สำหรับวิธีแรกนะครับทุกคน ชนะให้บ่อยขึ้นแล้วสู้ให้บ่อยขึ้นนะครับทุกคน สำหรับวิธีที่สองนะครับ ตามมาตรงนี้เลย เอาถุงมือที่เราไม่แบบไม่ใช้อะเอามาขาย นี่ กดตรงนี้เลย แล้วก็เอามาขาย แต่อย่าใช้ถุงมือที่ซื้อมาจากร้านค้าล่ะ เพราะมันจะไม่ดี ก็ทำการขายเข้าไปเลย เงินก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขายสำหรับสิบห้า โอเคขายเรียบร้อย แล้วก็จะมาขายถุงมือนี่กันด้วย แต่ถุงมือนี่ไม่แนะนำมาขาย แต่ขายได้ดีกว่า ดีกว่าไม่ได้ขาย ก็ทำการขายถุงมือนี่ไปเลย แล้วแต่ถุงมือสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือนี่ เราก็จะได้เงินมาแปดพันไปดูวิธีกันที่สามกันเถอะ วิธีที่สามคือ รับเงินประจำวันโบนัสที่โลกสอง ซึ่งวิธีก็คือเข้ากรุ๊ป เข้ากรุ๊ปกลุ่มแล้วก็จะได้เงินแต่ละวัน บางวันได้ห้าร้อย บางวันได้สามร้อย หรือมันจะแรนดอมทุกวันอ่ะนะ อาจจะไม่ได้เงิน แต่บางทีก็อาจจะได้หนึ่งพัน <laughs> อย่าลืมไปใช้กันด้วย อย่าลืมไปเอากันด้วยนะ เงินโบนัสเนี่ยดีมาก วิธีที่สี่คือชนะให้บ่อยมากๆขึ้น แล้วก็สู้คนให้เยอะๆขึ้น แต่ถ้าไปโลกสองแล้วคนมันจะ เยอะขึ้นแล้วมันก็จะ แล้วคนคนนั้นพวกมันจะอึดขึ้น โอเคก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้า จะสอนของดีๆใหม่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย